สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ดวงความรักขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในดวงตัวตนของคุณมีใบแรก โอกาสแห่งการเริ่มต้นความเป็นอิสระในตัวของตัวเอง มีการที่คุณอาจจะได้เริ่มต้น สิ่งดีๆนะอาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ในช่วงนี้ก็ได้สามไม้เท้า การวางแบบแผนการวางเป้าหมาย ให้กับอนาคตในตัวของคุณเอง การปิดกั้นการมีกำแพง การบล็อกการติดต่อการสื่อสารในช่วงนี้ก็ได้นะ หรือมีคนที่บล็อก หรือมีคนที่ปิดกั้นมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกัน King of Cup ราชาถือถ้วย ราชาแห่งสายน้ำถ้วยก็คือความรู้สึกต่างๆในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เอาใจใส่คนที่อยู่รอบๆข้างของคุณ หรือเป็นคนที่อยู่ในความรักของคุณกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ หรือเป็นการที่คุณกลับมาถือในหัวใจถ้วยอารมณ์และหัวใจดวงนี้อยากมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นค่า Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนกับอดีตที่ผ่านมา มันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง คุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ที่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณในตอนนี้มีดาวพฤหัสที่เข้ามาด้วยนะ มีพลังงานของไพ่เดอะชาริออตกรกฎลัคนากรกฎ นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ เป็นจัตติกชาวตุลลัคนาตุลนะ เป็นจัตติกเนี่ยคือคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผน วางแนวคิดให้กับตัวเอง เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่รักความเท่าเทียมซึ่งกันและกันนะครับ เป็น คุย The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยก็ได้นะเป็นความนิ่งของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครเหมือนคนที่คอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อกูลกับคนที่คุณดูแลหรือคนที่อยู่ใกล้ๆคุณก็ได้นะหรือมีผู้ใหญ่ในช่วงนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลแก่เราก็ได้นะครับ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเหมือนยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3ก็ได้หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3ก็ได้หรือมีคนที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะครับเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกมีพลังงานของไพ่คู่เข้ามาอาจที่ในช่วงนี้อาจจะมีการพบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้เหมือนโชคชะตาวันเวลาดึงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นในห้วงเวลาดีๆที่เป็นในตัวของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึก ในตอนนี้อาจจะมีพลังงานการปลดปล่อยกับความแค้น กับความโกรธกับสิ่งที่ผ่านไปออกไปแล้วการกลับมาเหมือนโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะมันยังมีความรู้สึกที่ยังเหมือนกับไฟที่ร้อนรุ่มในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ฮาลากัส เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ในช่วงนี้มันคือบททดสอบที่ทำให้จิตใจและจิตใต้สำนึกของคุณเข้มแข็งขึ้นนะครับเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกที่รู้ถึงจิตใจและความรู้สึกที่แท้จริงในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสดวงความรักในช่วงนี้เป็นไงสำหรับบางท่านอาจจะมีการพบเจอกับคนที่เข้ามาขอโอกาสและการเริ่มต้นด้วยกันนะครับเหมือนเป็นพลังงานการที่มีคนที่ให้คำมั่นคำสัญญากันและกันสำหรับบางท่านอาจจะตกอยู่ในตำแหน่งปัญหากับอดีตที่ผ่านมาความเสียใจที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดของคุณไม่ได้มีการปิดกั้นการติดต่อการสื่อสารมีการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่ในตอนเนี้ยเหมือนมีพลังงานการพบเจอพ่อไม้แม่ไม้ด้วยก็ได้นะเพราะมีพลังงานของไพ่ King of Cup เข้ามานะครับ มีพลังงานของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับนะ ที่มีพลังงานของการที่มีโอกาสดีๆและการเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองนะครับเพราะมีพลังงานของไพ่ใบแรกเข้ามาในพื้นดวงชะตาโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่หาโอกาสดีๆและเริ่มต้นในสิ่งที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรว่าดวงความรักกับอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่ของ The Moon ความคิดถึงความโหยหา ความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่คนคนหนึ่งทำไว้กับคุณ ในความทุกข์เนี่ย เป็นคุณที่จะเลือกเส้นทางเดินใหม่แล้วก็ได้นะ คุณอาจจะไม่ทุกข์ไม่เศร้า ไม่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วการที่เหมือนมีไพ่ของ <coughs> หนึ่งเหรียญคือสิ่งดีๆ โชคดี หรือการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ ในตัวของคุณก็ได้ หรือเป็นโชคแบบฟุกๆในตัวของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่สามไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของคนที่ เราอาจจะไม่ได้รอคอยเขาแล้วก็ได้ เราอาจจะไม่มองย้อนกลับไปในอดีต มีกัลยาณมิตรที่ดี หรือมีพลังงานการที่คุณอาจจะเคยเอาใจใส่เขาดูแลเขาห่วงใยกับเขาเท่าไหร่ หรือคุณกับเขาเคยมีความหวังเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคต ซึ่งกันและกันคุณกับเขาอยากที่จะมีอนาคตร่วมกัน มีความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันก้าวดาบความเครียดความกดดัน ความสับสนหรือมีคนอดีตที่ผ่านมา ตอนเนี้ยตกอยู่ในตำแหน่งของคนอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมากในช่วงนี้ เสียดายวันเวลาดีๆ ที่คุณเคยทำเพื่อเขา หรือในวันที่คุณถอยห่างออกจากเขามา เป็นความรู้สึกที่โดดเดี่ยวในตอนนี้ของเขาก็ได้ เขาอาจจะมองเห็นในภาพเลือนลางกับอดีตที่ผ่านมา ที่คุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกัน เคยเคียงคู่กัน เคยทำสิ่งดีๆ ร่วมกันจัสติกเขาอาจจะไม่ยุติธรรมกับคุณหรือเป็นคนที่เคยผิดคำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้แก่กันก็ได้นะจัสติกเนี่ยคือการที่เหมือนกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับ เป็นไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ Judgment ผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น เป็นไพ่ของการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ หรือการที่มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้แล้วก็ได้ อาจจะมีคนที่เคยใช้ลมกับคุณหรือคนที่เคยมีอีโก้ก็ได้นะ The Emperor คือคนที่เคยมีอีโก้ คนที่เคยแบบเหมือนกับคนที่เคยมีความ ที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันไว้ด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor กับ The Empress เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่คู่ หรือมีพลังงานการผูกมัดซึ่งกันและกันอยู่ด้วยก็ได้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาที่เนิ่นนานไปแล้ว มีคนที่จะเสียดายและเสียใจกับวันเวลานะ เพราะมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มีสิ่งที่จดบันทึกเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตไว้อยู่นะครับ เป็นพลังงานของการที่พบเจอกันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาพบเจอกัน คนที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศล คนที่เคยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อาจจะมีการที่ได้พบเจอในอนาคตข้างหน้า หรือคนที่เคยทำร้ายจิตใจกัน หรือคนที่เคยทำให้ผิดใจกัน ตอนนี้มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้ เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่ The Emperor The Empress ร่วมกันก็ได้นะ หรือมีพลังงานของการที่พบเจอในตอนเนี้ยมีคนที่รู้แล้วว่าคุณนะคือคู่เขา คุณคือคนที่ดีพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา มีคนที่อยากกลับมาให้คำมั่นคำสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คนอดีตที่ผ่านมาเหมือนในความรู้สึกในตอนนี้ที่เขาไปแล้ว เหมือนเขายังตัดกับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ กับคุณไม่ได้ อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ Queen of Cup นะเป็นพลังงานการกลับมาดูแลในตัวของคุณเอง Queen of Swords ราชินีถือดาบกับโอกาสที่คุณเคยให้กับเขาไป โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า ในโอกาสที่ให้ไปอีกมือหนึ่งก็อยากที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วด้วยก็ได้นะ กับปัญหาที่ผ่านมา มีคนมาวุ่นวายเรื่องราวในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เป็นความพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมานะมีการที่คุณอาจจะพยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วก็ได้ เป็นฝ่ายคุณที่จะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณนะ The Magician คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คนที่มีการที่เหมือนคำพูดคำจามีเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวของคุณด้วยก็ได้นะ เป็นคนที่เหมือนมีความที่เรียนรู้ในตอนนี้ก็ได้ หรือไปหาความรู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในตอนนี้อยู่ด้วยก็ได้นะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ดวงความรักในปัจจุบันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะWheel of Fortune นะครับกงล้อแห่งโชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลา แห่งการเรียนรู้ หรือมีไพ่ของการที่ในตอนนี้มีคนที่เข้ามาในความรักสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอกับคู่คนที่เอาใจใส่คู่คนที่ดูแล อาจจะอยู่ ใน คนที่เป็นผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่2เหรียญนะการ move on หรือมีพลังงานความรู้สึกสำหรับบางท่านอาจจะรู้สึกว่ากับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ move on ไปข้างหน้าในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ของคุณ Six of Cups มีคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากวนย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ อยากกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่การเริ่มต้นความมั่นคงไปด้วยกัน Queen of Swords หรือมีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่าง กว่ากันด้วยก็ได้ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน ในตอนเนี้ยเหมือนความมีเสน่ห์ของคุณหรือเป็นโอกาสที่คุณได้พบเจอกับการเริ่มต้น หรือคนอดีตอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอเริ่มต้นกับคุณ King of Wands ราชาแห่งไฟ เป็นความขยันความตั้งใจความทุ่มเทคุณมีความที่เป็นตัวของตัวเองสูงนะ เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว หรือในช่วงเนี้ยชาวธาตุดินอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงาน ในเรื่องงานของคุณซะมากกว่าด้วยก็ได้นะ หรือการพบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะครับหนึ่งดาบความจริงความชัดเจน การเคลียร์ใจนะ หรือมีพลังงานความที่มีคนที่มีความลับการปิดบังการซ่อนเร้น ความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะครับ เป็นไพ่ของ 7ไม้เท้านะ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นนะครับ ในปัจจุบันอาจจะมีการที่คุณนะจะกลับมาเข้มแข็งในตอนนี้ขึ้นนะ มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อเขาอยากกลับมาง้อเหมือน กับอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะบอกว่ากับสิ่งที่ผ่านไปเขาเสียใจและเสียดายกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณอยากกลับมาทุ่มเทและขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นในความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยเหมือนโชคชะตาวนกลับมาหรือวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่ทุ่มเท พร้อมที่จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเหมือนโชคชะตานำทางให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ได้มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ Knight of Cup นะ Knight of Pentacles นะครับ The Tower การจับได้การโป๊แตกหรือมีพลังงานการที่ในความรู้สึกของคุณยังมีความหวาดระแวงและความกลัวที่จะเสียใจกับเรื่องของคนเก่าๆที่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเขาอาจที่จะทักทายกลับเข้ามาเขาอาจจะบอกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำผิดไปนะเขาทำให้คุณเสียใจกับการกระทำที่เขาทำไว้ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากบอกว่าคิดถึงคุณมากในตอนนี้นะครับ9เหรียญโสดสวยรวยรอในแบบของคุณหรือความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่า คุณอยากทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณดูแลตัวเองได้นะ มีพลังงานของไพ่ชัติถ้ากลับเข้ามาไม่ได้ยุติธรรมต่อกันไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้กลับเข้ามาแล้วยังทำผิดซ้ำๆเหมือนเดิม คุณก็ มีหนึ่งดาบ ตอนนี้อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสหรือเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ Knight of Cup นะ9ถ้วยที่พบเจอกันในงานเลี้ยงก็ได้นะมีพลังงานของไพ่คนรักเพศเดียวกันนะครับ The World เป็นไพ่ของเมเจอร์ไปสุดท้ายประสบการณ์ที่ผ่านมาสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นเปิดให้กับตัวของคุณเอง คุณมีประสบการณ์ในเรื่องความรักมาแล้วก็ได้นะในตอนเนี้ยเป็นเหมือนในความรู้สึกในตอนเนี้ยหรือมีพลังงานคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านองค์กรต่างประเทศก็ได้หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้การเดินทางก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดีสิ่งใหม่การติดต่อการพูดคุยหรือการพบเจอกันในสายโซเชียลสายออนไลน์ได้นะครับแต่ต้องเช็คสถานะดีๆนะบางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะครับสเตนชาวสิงห์นะมีพลังงานของไพ่ King of Wands นะ King ถือดาบคนคนนี้ที่เป็นพลังงานของไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งทหารตำรวจได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการลงทุน ได้นะเป็นทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินได้เสื้อผ้าหน้าผมได้ความสวยความงามได้นะครับ มี5เหรียญ6เหรียญความช่วยเหลือควีนเหรียญ1ดาบ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันได้มาเริ่มต้นกันโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดีของคุณในช่วงนี้ Queen of Wands นะคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะรอคอยเขามานานแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยมาเหมือนคนที่เป็นคู่กันเหมือนคนที่มีความมุ่งมั่นด้วยกันเหมือนมีคนที่ตั้งใจและพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะพยายาม ไปด้วยกันนะมีพลังงานการที่มีความผูกพันความผูกมัดหนึ่งดาบเนี่ยคนคนนี้อาจจะเข้ามาชัดเจนกับคุณนะเป็นคนที่มี สิ่งดีๆที่จะมอบให้คุณในสิ่งที่คุณรอคนคนนี้ในความรู้สึกของคุณการพบเจอเนี่ยคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นที่เขาจะมาดูแลและห่วงใยคุณเหมือนทำทุกๆอย่างเพื่อคุณคอยช่วยเหลือคอยเอาใจใส่คอยเกื้อกูลและคอยเกื้อหนุนในชีวิตคู่ของคุณนะครับเป็นไพ่ ในคุณอาจจะรอดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะเพราะเหมือนกับความรู้สึกของคุณอาจจะเคยผิดหวังและเคยเสียใจมาคุณอาจจะ ยังรู้สึกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะกลับมานิ่งก่อนก็ได้นะในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่อยู่ในบัลลังก์ในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่คู่นะคนที่มั่นคงในตัวกันและกันคนที่เท่าเทียมคนที่คู่ควรระหว่างกันและกันก็ได้นะเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาเรียนรู้แล้วพัฒนาแล้วเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จ ความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ ในตอนเนี้ยคุณอาจจะมีเป้าหมายแห่งความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าของคุณ ทุกเส้นทางเดินทุกความหวัง การลงมือทำการตั้งใจ ความเสมอต้นเสมอปลาย The Hermit ชาวกันลัคนากัน เป็นแสงตะเกียงนำทางหรือในช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตก็ได้นะ ถ้ามีไพ่ของ The Hermit ขึ้นมา คุณอาจจะรักความเป็นส่วนตัวหรือตอนเนี้ยคุณอาจจะอยู่ในสถานะโสดอยู่ด้วยก็ได้นะครับ The Magician นะเป็นพลังงานของการริเริ่ม หรือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ มีสิ่งใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมาตลอด มีความรู้ใหม่ๆนะ มีพลังงานของไพ่1เด็กถือดาบนะครับ เป็นพลังงานของไพ่7ดาบ Devil นะ ช่วงนี้ที่ต้องระวังพลังงานของไพ่7ดาบ Devil นะครับคำพูดโกหกคำพูดไม่จริง หรือมีคนที่ทำอะไรลับหลังกับคุณอยู่ด้วยก็ได้ Devil เนี่ยคืออาจจะหวังผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวของคุณหรือทรัพย์สินเงินทองของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Strength นะแต่คุณจะสัมผัสได้ เพราะคุณเป็นคนที่มี sense อยู่แล้วในตัวของคุณนะ มี The Magician เนี่ยมีการรอคอย มีการเฝ้ารอ มีการลงทุน คุณอาจจะหวังผล กำไรในตอนนี้อาจจะได้อย่างสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณคิดการติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุย The Chariot ความเข้มแข็ง ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะไม่อดทนกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้ คุณอาจจะก้าวเดินไปข้างหน้าในตัวของคุณแล้วก็ได้ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง Two of Cups 7ถ้วย คุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง Eight of Cups นะครับ เป็น 10 ถ้วยนะมีพลังงานของไพ่ Queen of Cup มีพลังงานของไพ่คนที่เข้ามาเหมือนในช่วงนี้เป็นคนที่มาเหมือนเป็นคู่กันในช่วงนี้นะ โอกาสถึงการเริ่มต้นระหว่าง คนที่เข้ามาพบเจอนะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวนะ ดูแลนะครับ เป็นพลังงานของความรู้สึกที่อบอุ่นที่ได้พบเจอกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มองตาและรู้ใจนะ ของชาวธาตุดินนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ